สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์ค่ะ ค่ะช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์ ตอนนี้รินก็มาเป็นแม่ค้าขายขนมจีนนะคะ และน้องๆก็จะเอา อันนี้ลงให้ค่ะ ผ้านะคะ เพราะว่าร้อนมาก เพราะว่ารินตัดต้นไม้ฝั่งนั้นออกแล้ว ตอนแรกต้นมันเป็นโฮม วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะ เป็นวันหยุดนะคะ โอ้ยหลวงพ่อกลับมา นิมนต์หลวงพ่อเนี่ย อือหือฝุ่นนะคะฝุ่น ลงมาเบาหน่อยนะคะฝุ่นค่ะ นี่เอาลงแล้วนะคะ เพราะว่ามันแดดค่ะ ช่วงบ่ายแดดมันมันร้อน นี่ เอาน้องม่อนบ่มีหมวกบ่ม่อน เอาม่อนบ่มีหมวกเหรอ มีคือบ่ใส่
เอาทั้งนั้นลงมายังเอาทั้งหน้า
เอาทั้งใดลงอ่ะ
ทั้งหน้าพี่เอาคืนตัวนี้
ตัวนี้เอาขึ้นใหม่ค่ะเอาข้างหน้าเอาสั้น นี่นะคะ วันนี้มีไก่ทอดด้วยนะคะที่ร้าน
นี่อันนั้นแน่
มี หมากมันเบอรี่นะคะหมากมอนนะคะ มันเบอรี่หมากมอนนะเอาอะไรจ้า
เอาเอาน้ำกะทิค่ะ
เอาน้ำกะทิหนึ่งชุดค่ะ อันนี้ค่ะ น้ำกะทิหนึ่งชุดนะคะ ดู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 น้ำยานะคะ
ว่าจะไหนล่ะ
อ่าข้าวปุ้นสายจวดนะคะ น้ำยา อาจารย์ที่ให้เยอะมากเลยนะคะ
โอ้โอ้โอ้นี่เราโหลด
ผักก็ตักเอาเองเลยจ้ะ
อันนี้เราโหลดเราไม่ได้แล้วก็
อืม ก็มีส้มตำนะคะ มีส้มตำสายจวด มีไก่ทอด โอ้มีขนุนด้วยค่ะเด้อมีขนุน มีของอันนี้ค่ะ มีผลไม้ นี่อืมมะม่วงเลยนะคะ นี่ อันนี้หมักมอนนะคะหมักมอน
อืมอืมอืมบอถือว่าบอกมีหาย
เขาเรียกอะไรเนี่ย ภาษาเนี่ยเขาเรียก มันเบอรี่นะคะ นี่กล่องละห้าสิบบาทนะคะ นี่ได้บอกย่างหลายเลยเนี่ยค่ะ
เออเออ
นี่ค่ะ ลูกแบบสุกๆเลยค่ะนี่ อ่า น้องๆก็เอา ค่ะลงไห่แล้วค่ะ เพราะว่าแดดมันส่องมาฝั่งนู้นนะคะ น้องม่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงมั่งวันที่ยี่สิบได้เฮ็ดตำแหน่งไอ้อย่างเนี้ยคะจะได้ทำอะไรบ้างวันที่ยี่สิบ
อ๋อ เมื่อวานเราก็ได้ประชุมกันเรียบร้อยครับ ลูกพี่เอิ้นไปประชุมครับ ลูกพี่ก็เลยว่า กูยังคิดบ่ออกว่าซั้น <chuckles> ก็เลยยังบ่รู้ครับ
อ๋อก็ยังไม่ได้รู้ว่าสรุปต้องทำหน้าที่อหย่างแต่ว่า
ครับ
ช่วงนี้โมเมนต์นี่ก็มา
ครับ ก็โบกรถ
มาโบกรถอยู่คือเก่านะคะเพราะว่ามันเป็นวันหยุด
ธรรมดาครับ ครับ
อืม
วัน มื้ออื่นก็อาจจะพิเศษแหน่จักหน่อย เลิกก็จะเลิกค่ำแหน่ครับ เที่ยงคืน ตีหนึ่งบ่ครับ ก็คอยบริการ ไอ้ลูกค้าที่มาเที่ยวล่ะครับผม
อ๋อนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเนาะ
คอยดูแล เทกแคร์ เป็นอย่างดีครับ
อืมรับทิปใช่ไหมคะ บริการถูกใจรับทิปได้ใช่ไหมคะ <laughs> บริการอะไรบ้างคะ <laughs>
ก็หลายอย่างครับ มัน โอ้ บอกบ่ถูกครับ มันหลายอย่างอยู่ครับ
เพื่อสาวๆอ่ะน้องๆสาวๆมาพี่บริการอะไรมั่งคะสิวาติ
ครับผม
<laughs> รถเส้นนี้หลายหลายนะคะเด้อรถอ่าเส้นอำเภอพิบูลไปศรีเมืองใหม่นะคะ
ครับ รถก็หลายครับ มื้อนี้เป็นมื้อวันหยุดบ่แม่นบ่มื้อนี้
หลาย วันหยุดสิบ
ครับ วันหยุด
สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนะคะ
ครับ ก็มาเที่ยวกันหลายหลายครับ มาเที่ยวเบิ่งคอนเสิร์ต
อืม คอนเสิร์ตมีมีมีไผ่แน่เนาะ
ผมก็บ่รู้คือกันครับ ผมบ่ทันได้ อ้ายเลาบ่ทันได้เว้าสู่ฟังคือกัน อยู่ในโปสเตอร์ครับ น่าสิมีบอกครับ
อุ้ย อุ้ยขับแฮง
อยู่ในโปสเตอร์น่าสิมี
อ๋อโอ้โหน้องๆมาจากไหนคะเนี่ยดูดูน้องๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาจากไหนกันเอ่ยสาวๆจ้าโอ้คนมากันเป็นกลุ่มอยากเป็นผู้สาวไหมเด้เนาะอยากเป็นผู้เบาผู้สาวไหมเด้ค่ะมวนนี่ค่ะเพื่อนมากันเป็นกลุ่มอ่ะแล้วอาร์มทำหน้าที่อะไรอาร์มพวกเนี้ยคือกันมันบอกคะสวัสดีค่ะอาร์มเป็นหน้าที่หยังคือกันบ่ทันได้รู้คือกันบอก
เออ
ตอนเช้าผมก็ ผมก็เบิ่งดูแลเล้าไก่ หม้องไก่ชนว่าไก่ตัวใดบ่สำบายเราก็เอามาฉีดยา เอายาให้ไก่กิน
อ๋ออ๋อตอนนี้เจ้ามาเจ้ามาเบิ่งไก่นะแม่นบ่
ครับ ตอนเช้านี่ผมก็เป็นงานหลักแล้วตอนนี้ เพราะว่าหม้องเลี้ยงไก่บ่มีผู้ใดดูแล ก็มีแค่ผู้เดียวพี่ดอน ผมก็ อ้ายจอนนี่ได้รับมอบหมายให้ผมกับน้องมาใหม่ ไปเบิ่งไก่ช่วงเช้าครับ
อ๋อ
ก็ถ้าว่างก็จะออกมาช่วยดูแลรถโบกรถครับ
อ๋อ
พอยามแลงประมาณบ่ายสามครึ่งหรือบ่ายสี่โมงผมก็ต้องเข้าไปเล้าไก่เพื่อไปเอาข้าวเอาน้ำให้ไก่กินครับ
อื
ครับ
ม
ยังไงก็ ฝาก เอฟ ซี เจ๊รินสุดสวยนะครับ
อ๋อ โอ้สวยๆแน่นอนแน่นอนสวยๆค่ะ
แล้วก็เสี่ยเสี่ยปุ๊สุดหล่อครับ
ค่ะ
ยังไงก็ช่วยติดตามเจ๊รินเสี่ยปุ๊นะครับ อย่าลืมกดไลค์
ค่ะ
subscribe ด้วยนะครับ
นี่ใกล้ใกล้เงินเดือน YouTube จะออกแล้วนะเงินเดือน YouTube จะออกวันที่ยี่สิบสองเนี่ยเดี๋ยวแบ่งให้ใช้แน่นอนรับปากแล้วคือต้องให้
ครับ ครับผมยังไงก็ขอบพระคุณเจ๊รินอีกครั้งนะครับ ที่ได้มอบ The Money ให้ผมได้มีกินมีใช้ครับ
เออเมื่อนั้นลิ้นไห้แบ่งให้เอ่ออาร์มกับพี่แอดไปคนละห้าร้อยเพราะว่ามันเป็นของเดือนก่อนเนาะค่ะเนาะได้บ่บ่ได้หลายดอกแบ่งแบ่งผู้นั้นผู้นี้
ครับ ก็ได้มี ครับคนละหลายคนครับ
ได้หลายก็ที่แบ่งให้หลายอะล่ะ <laughs> เออแต่ว่าช่องอาร์มตอนนี้ก็มีคนติดตามเยอะแล้วนะห้าพัน
ครับ ห้าพันนิดๆครับยังไงก็
อืมห้าพันน้อย
ขอบพระคุณ เอฟ ซี ของอาร์มนิรนามด้วยครับที่ให้กำลังใจผมยังไงก็ผมจะสู้ต่อไปครับ
ๆจ้า
เห็นเอฟ
อือฮึ
ซี บอกจะให้ cover เพลง เดี๋ยวขอเวลาผมอีกสักพักนึงครับ เพราะว่ามัน มันไม่ค่อยมีเวลาจริง ๆ ครับคือว่า
ไม่ว่างค่ะ
ผมก็ไม่ค่อยมีเวลา แล้วก็ อย่างที่เราทำงานมาเหนื่อยแล้วมัน อารมณ์ไม่สามารถจะ บิลด์ อารมณ์ได้
เออแม่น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 บางเทื่อมันต้อง
เพราะนัก
อารมณ์ไม่ดีจริงๆเด้
นักดน ใช่ครับ นักดนตรีแต่ละคนถ้าแบบ ถ้ามองคนออกนี่ คนอารมณ์ศิลปินนี่จะดูออกนะครับ เวลาเล่นกีตาร์ หรือว่าท่าทาง อะไรอย่างเงี้ย เราจะดูออกว่าเป็นศิลปินหรือเปล่า อย่างผมนี่ผมก็ไม่ได้เต็มร้อย แต่ผมมีอารมณ์ศิลปินในหัวใจครับผม
อ๋ออืม
มันไม่มีอารมณ์เราก็ไม่สามารถที่จะเล่นเพลงอะไรได้
แม่นคือจังถ้าสิมาใส่พี่ล้างถ้วยตอนนี้แต่พี่บ่มีอารมณ์พี่ก็บ่ล้างถ้วยคือกันเด้
ครับ แม่นครับ
พี่บอกให้ <laughs> อารมณ์ศิลปินด้วยกันวะ
ครับ อารมณ์ศิลปินครับ
ศิลปินล้างถ้วย
จั่งใดก็ช่วยฝากติดตามนะครับ อีก
ค่ะ
ผมขอเวลาจักหน่อยหนึ่ง เพราะช่วงนี้งานมันหลาย ผมก็บ่ได้ คัฟเวอร์ เพลงหรอกครับ
อืม
อีกอย่างมันก็อย่างว่าครับ ก็เว้าบ่ได้หลายเนาะ
จ้า
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเกิดการ drama มาอีก
ค่ะ
ผมก็สิบ่เว้านะครับ
นี่แหละค่ะ น้องๆก็ลิ้นก็ไม่ค่อยได้สัมภาษณ์เนี่ยเนาะม่อนพี่ก็ไม่ค่อยได้มาสัมภาษณ์เพราะว่าแต่ละคนนี่งานอยู่บ่ค่อยเห็น
ครับงานยุ่งครับ งานหลาย
เออ
บ่ค่อยว่างครับ
เออบ่ค่อยว่างก็เลยบ่บ่บ่ค่อยกล้าอยากมาถามอะค่ะเออแล้วแล้วช่องม่อนน่ะ
บางเที่ย ครับ
ม่อน ดับเบิลยู วาย Channel อะ
ครับ
ตอนนี้มีคนติดตามเยอะยัง
สองพัน กว่าครับสองพันกว่าแล้ว
โอ้ยอย่าลืมเข้าไปติดตามน้องๆด้วยค่ะเด้อเพราะว่าช่องเก่ามันสร้างรายได้ไม่ได้อืมมันจะได้มีเงินพิเศษขึ้นมาอีกหน่อยนึงอย่าลืมเข้าไปติดตามช่องอาร์มด้วยนะคะอาร์มนิรนามเด้อก็ห้าพันกว่าแล้วก็ถ้ามีเวลาว่างอาร์มก็จะถ่ายให้ดูนะคะอ๋อนั่นพ่อพ่อน้องทิวซื้ออย่างก็ซื้อสายันเนี่ยเนาะ
สายัณห์ครับ สายัณห์
ค่ะ
สัญญา
<laughs> คุณพ่อน้องทิวก็โบกรถเด้อค่ะเด้อรถหลายหลายเออวันหยุดนักท่องเที่ยวหลายอยู่ค่ะให้ดูนะคะเนี่ยค่ะมื้อนี้แดดฮ้อนหลายคุณพ่อน้องทิวสวัสดีค่ะพ่อสายันสวัสดีค่ะแดดฮ้อนแน่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
กินข้าวหรือยังคะ
สวัสดีครับ กินข้าวกับปิ้งไก่ครับ
อ๋อปิ้งไก่เนาะค่ะเนาะอันนี้อันนี้ก็ยังไม่เที่ยงเนาะอีกสักหน่อยก็เที่ยงเดี๋ยวค่อยกินข้าวอีกเทื่อนึง
ครับ ครับผม
ไม่บอกเฮ็ดหน้าตาเสาแท้ยิ้มเนี่ยยิ้มยิ้มให้ เอฟซีเบิ่งเนี่ย
เออมัน เฒ่าแล้วครับช่วงนี้ มื้อคืนนี้วานนี้ผมบ่ได้มา
เป็น
ผมไปตัดลำมันว่าสิถอนมัน กลับมาเขาปล่อยน้ำกบ
อ๋อ
กบเพิ่นออก กบผมออกเบิดเลยครับ บ่เหลือเลยครับ
อ๋อ
ผมเลี้ยง
เอา ไปเฮ็ดจังซั่นผู้ใดปล่อยอ่ะ
บ่รู้คือกันครับ ไป แต่ว่ามันมีน้ำน่ะมันสิเต้นบ่ได้ บัดนี้เขาปล่อยน้ำออกแล้วมันน้ำบ่มี มันเต้นได้ออกเบิดเลยครับกบผม กบบักหลายเนาะ
อ๋อ
ผมซื้อตั้งสองสามพันพู้นเนาะ
ป้าแล้วเลยจังไหนคะที่เนี่ยต้องต้องแซ่ไหมบอก
โอ๊ย ครับ ผมก็เลยก่ออิฐใหม่มื้อวานนี้ครับ
มามาเขาเขาว่าเพียค่ะมาห่มอยู่ว่าค่ะแดดแดดฮ้อนแฮงค่ะเอ้านี่ยังดำๆอยู่ <laughs> แล้วคุณพ่อก็มาแล้วมื้ออื่นมาอีกบ่คะ
ผมก็สิมาฮอดวันจันทร์ วันเสาร์อาทิตย์พู้นล่ะครับ เพราะว่า
อ๋อ
มาช่วยงานเพิ่นครับ
แล้วมื้องานอยู่บ่คะเมื่องาน
อยู่ครับ
เมื่องานดนตรีกับอยู่นะคะเนาะ
ครับผม มื้ออื่นผมก็ว่าสินอนอยู่พี้ล่ะครับ
อ๋อนอนอยู่นี่เนาะค่ะเนาะจ้ะนอนอยู่กับน้องๆทีมงานเขาเนาะจ้ะจะได้บ่ต้องไปกลับบ่ต้องเมื่อยเนาะค่ะเนาะให้กินกันตอนเที่ยง
ครับ
ฮะ
ตอนเที่ยงไว้กินข้าวให้ทีมงานกินกันทุกคน ซื้อขนุนซื้อนี่นะซื้อยวน ร้านพุทธานี่ละ
ขอบคุณครับเอื้อย
โอเคค่ะไว้ได้กินกันตอนเที่ยงค่ะ
ครับผมส่งไปซื้อยา
จ้าเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ จ้า
หกร้อยห้าสิบพอไปโลด
เมื่อกี้ คุยกับโต้งโต้งเลยบอกว่าไม่มีตังค์สักบาท ไอ้เจนี่ให้ไปใส่เบิร์ดได้เนี่ยไอ้เจนี่ให้ไปใส่เบิร์ด
ครับ
นี่ลินลินจะให้เบิกก่อนเพราะว่าวันที่ยี่สิบสองเงินจะออกเงิน YouTube จะออกลินก็เลยบอกว่าจะเอาไหมให้เบิกก่อนนะหักจากเงินที่จะให้ อ่ะ อ่ะ ให้ไปก่อนนะ
โอ้โหพี่ให้เยอะจัง
เอออันนั้นละเพราะว่าเจ้ามาให้ที่ไปไว้ได้จะได้เงิน
ขอบคุณครับอุ้ยบ่มีปัญหาครับ
ค่าตัวค่าตัว
ให้แล้วไว้ใส่ก่อนค่ะที่จริงอาจจะให้อยู่แล้ววันที่ยี่สิบสองจะให้ทุกคนนะคะในบ้าน เอ็ม อี เพราะว่าลินนะก็ถ่ายแต่น้องๆลำพังตัวลินเองไม่มีคนดูหรอก ขอบคุณน้องๆด้วยค่ะเด้อที่มาขอกล้องให้ตลอดอ่ะให้ให้น้องเอาไว้
ครับผม โอ้ขอบคุณพี่พินครับ
จ้าจ้าจ้า ไม่ได้ขอบคุณหลายเพราะโอเคไป
ไปซื้อยาสูบให้อ้าย
ค่ะบ่บอนบ่บ่มักอีหยังที่มันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ อะไรที่มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ลิ้นลิ้นบ่มักลิ้นมักธรรมดาแข็งๆ โอเคโอเคปิดปิดแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะลินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเมียเสี่ยปุ๊จนเดอะซีรีส์นะคะอย่าลืมมาอุดหนุนนะคะขนมจีนส้มตำไก่ย่างนะคะมีผลมงผลไม้อยู่ตรงนี้เด้อค่ะเด้อแดดฮ้อนหลายค่ะอ่ะลาไปซัมนี้เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะสวัสดีจ้า